เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทรงพระดำเนินไปยังตำหนักอรุณ ทรงถวายธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีล จบแล้วทรงกล่าวคำถวาย เครื่องสังฆทาน ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ทรงหลังทักษิโณทก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายอนุโมทนา โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายการสอนทรงสมาธิ การวางพระหัตถ์ การกำหนดลมหายใจเข้าออก พร้อมทรงสนทนาธรรม ทรงสอบถามถึงพระพลานามัยของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และทรงสดับพระโอวาทที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงรับพระราชทาน ถวายวิสัชนา สนองพระปุจฉาในเรื่องที่ทรงสนพระทัยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อาทิคำว่าวิชาและอวิชชาต่างกันอย่างไร ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ถวายวิสัชนาวิชาหมายถึงความไม่รู้ ในทางพระพุทธศาสนาจึงหมายถึงความไม่รู้ของเหตุของการดับทุกข์ การไม่รู้จักการดับทุกข์ คือไม่รู้เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ และไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร ทรงให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทย จะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรม กับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างสม่ำเสมอ